ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เวลา 1 ชั่วโมง 57 นาที 18 วินาที ระยะทาง 11.44 กิโลเมตร อัตราการก้าวเฉลี่ย 10 15 ต่อกิโลเมตร
สวัสดีที่เมืองขอนแก่นนะครับ เหนื่อยมากหนาวมากวันนี้ <laughs> สำเร็จเข้าเกือบสุดท้ายพอดีครับ อากาศหนาวหายใจไม่สะดวก สวัสดีครับ